สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trive Thailand วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Link IB ให้ท่านทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นให้กดเข้าไปที่คำว่า Partner ในส่วนนี้หากเป็นการใช้งานครั้งแรก ท่านจะต้องกดเข้าร่วมเป็น Partner กับ Trive ก่อน ให้เลือกคำว่าเข้าร่วมเป็น Partner จากนั้นให้อ่านเงื่อนไขอย่างละเอียด แล้วกดยอมรับเงื่อนไข กดเข้าร่วมเป็น Partner หลังจากนั้นระบบจะเด้งกลับเข้ามาที่หน้านี้ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าไปที่ Partner Portal ทำการล็อกอินด้วยรหัสผ่านและอีเมลของเราอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้ว เราจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้ทำการเลื่อนลงมาที่มุมขวาล่างนะครับ จะมีคำว่าลิงก์ผู้อ้างอิงของคุณ ให้เรากดคำว่ารับลิงก์ใหม่ จากนั้นเลือกประเภทสัญญาที่เรามีนะครับ เลือกประเภทบัญชีที่เราต้องการ เช่น บัญชี Standard เลือกภาษา แล้วกดรับลิงก์ใหม่ จากนั้นเราจะสามารถคัดลอก Link IB เพื่อส่งให้กับลูกค้า เป็นลิงก์แนะนำลูกค้า หรือลิงก์แนะนำ Sub IB อีกทีครับ ก็สามารถกดคัดลอก แล้วส่งให้คนที่เราต้องการจะเชิญได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Link IB ครับ